สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพามาชมนะคะในส่วนของตัวเซตปากกาบอง Montblanc นะคะก็สำหรับตัวถ้าเกิดเป็น gift set นะคะก็จะมีปากกาพร้อมกับตัวพวกเครื่องหนังนะคะซึ่ง group set พวกนี้นะคะเหมาะที่จะทำเป็นของขวัญนะคะก็สำหรับใครที่มองหาของขวัญนะคะให้กับ คนรู้ใจให้กับแฟนนะคะวันครบรอบนะคะหรือว่าให้คุณพ่อนะคะวันเกิดรวมไปถึงให้ผู้ใหญ่นะคะก็สามารถที่จะ ดูเป็นเซตได้นะคะก็วันนี้ก็เลยนำมารีวิวให้ชมนะคะซึ่งในเซตนี้นะคะจะประกอบไปด้วยปากการุ่น PIX นะคะเป็นแบบลูกลื่นนะคะคู่กับเครื่องหนังที่เป็นตัวพาสปอร์ตนะคะสำหรับตัวแบรนด์ปากการุ่นโมเดลรุ่น PIX ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวโมเดลเริ่มต้นของตัว Montblanc นะคะเพราะฉะนั้นนะคะะราคาอย่างเซตเนี้ยก็จะค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยนะคะแล้วก็เหมาะเป็นของขวัญโดยที่ราคาไม่สูงจนเกินไปนะคะก็รุ่นเริ่มต้นเลยจะเป็นตัวรุ่น PIX นะคะซึ่งเขาจะมีทั้งตัว ball pen แล้วก็ rollerball นะคะสำหรับตัวนี้เป็นตัว ball pen ก็ดีไซน์ของเขาจะเป็นตัวหัวตัดแบบนี้นะคะ ให้ซูมให้ดูนิดนึงอ่าจะเป็นตัวหัวตัดแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบาไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะมีเขียนชื่อแบรนด์ตรงนี้นะคะอ่าแล้วก็หัวตัดเรียบๆเป็นโลโก้ Montblanc นะคะสามารถที่จะทำชื่อได้นะคะอย่างตัวนี้ก็ทำเป็นชื่อจริงนามสกุลย่อกันนะคะเดี๋ยวเราลองมาวัดไซส์กันดูนะคะว่า ตัวนี้นะคะที่บอกว่าน้ำหนักค่อนข้างที่จะ จากที่จับดูนะคะรู้สึกว่าน้ำหนักไม่ได้สูง อ่าเดี๋ยวเราลองมาดูว่าจะหนักอยู่เท่าไหร่ โอ้ my god คือปกตินะคะปากกานะคะแบบพวกแบรนด์อื่นๆนะคะถ้าเกิดด้ามลักษณะประมาณนี้น้ำหนักมันจะอยู่ประมาณเกือบสามสิบกว่าๆตัวนี้น้ำหนักอยู่แค่ สิบเก้าจุดห้า กรัมนะคะซึ่งเดี๋ยวกิ๊จะลองวางให้ดูกับพื้นโอเค เท่ากันนะคะ อ่า สิบเก้าจุดห้า กรัมนะคะซึ่งถือว่าน้ำหนักเบาอันนี้ปากกาที่ดีนะคะโดยที่เป็นตัวด้ามโลหะดีดีไซน์แบบนี้นะคะแล้วน้ำหนักเบาหมายถึงอะไรคือเป็นปากกาที่ ค่อนข้างที่จะวัสดุอย่างดีนะคะแล้วก็เวลาปากกาข้อดีของปากกาน้ำหนักเบาคือเวลาที่เราเขียนไปนานๆนะคะแล้วมันไม่เมื่อยมือนะคะเพราะฉะนั้น Montblanc คือเลยเป็นตัวแบรนด์ที่ได้รับความนิยมตรงส่วนตรงนี้นะคะเพราะบางคนถามว่าเอ๊ะทำไม Montblanc ดียังไงนะคะคือแบรนด์เขาค่อนข้างที่จะเป็นแบรนด์ระดับท็อปนะคะเพราะเวลาใครเห็นโลโก้ตัวนี้เนาะดาวหกแฉกก็รู้เลยว่าเป็นสัญลักษณ์ของตัว Montblanc นะคะ นี้อย่างตัวรุ่นนี้นะคะก็สามารถเปลี่ยนหมึกได้นะคะ ใช้เป็นหมึกแบบนี้อ่าเป็น ball pen ใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็มีหมึกเปลี่ยนให้นะคะ เวลาที่เราหาซื้อเราสามารถที่จะซื้อตัวหมึกเปลี่ยนได้เลยนะคะ ซึ่งหมึกเปลี่ยนก็มีทั้งสีน้ำเงิน สีดำนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกไซส์ขนาดตามที่เราต้องการได้ ส่วนใหญ่มาตรฐานของตัวหมึกนะคะ เขาจะให้มาในตัวด้ามเนี่ยจะเป็นตัวไซส์ M นะคะ แพ็กเกจที่หาซื้อได้นะคะ ก็จะเป็นตัวไซส์เซ็ตคู่แบบนี้นะคะสอง ball pen two อ่าเป็นตัว refill แบบ สอง ชิ้นอย่างนี้นะคะ กับตัวแพ็คเดี่ยวก็มีนะคะ ก็ถ้าเกิดบางท่านใช้เยอะๆนะคะ ซื้อแพ็คคู่ก็จะราคา save กว่านะคะ สามารถที่จะหาซื้อได้ อ่า ก็อันนี้เป็นหมึก original นะคะ หมึกของแท้นะคะ ตัวนี้นะคะ เราดูได้เลยมี อ่า made in เยอรมันนะคะ แล้วก็มี serial code number นะคะ ก็ถ้าเกิดบางทีท่านใดหาใช้ปากกานะคะ original ของแท้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะซื้อหมึกเพิ่มเติมเนี่ย เราก็ใช้หมึกแท้เลยดีกว่าเนาะ เพราะเราซื้อปากกามาราคาแพงแล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวดูในส่วนของความยาวตัวด้ามกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอ่าดูจากด้ามเนี่ยข้อดีของรุ่นนี้นะคะ จริงๆแล้วส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ที่เป็นพวกข้าราชการค่อนข้างนิยมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ซื้อฝากผู้ใหญ่กัน เพราะว่าเป็นปากกาทรงหัวตัด เวลาข้อดีคือยังไง เวลาที่เขาใส่ในชุดฟอร์มต่างๆนะคะ ชุดข้าราชการนะคะ หัวจะไม่โผล่ขึ้นมานะคะ ข้อดีของรุ่นนี้นะคะ เลยเป็นที่นิยมของไม่ว่าจะเป็นอาอาจารย์นะคะ ข้าราชการนะคะ ผู้พิพากษา คุณหมอก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็พวกทหารตำรวจนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมมากๆนะคะ ความยาวของตัวด้ามอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดหนึ่งหก นะคะ เซนติเมตร แล้วก็ตัวไซส์ถือว่าไม่ได้อ้วนจนเกินไปนะคะ เขียนสะดวก เก้าจุดสี่ ไซส์มาตรฐานนะคะ นี้เซตนี้นะคะที่ชอบมากๆเลยนะ ส่วนตัวแล้วเพราะว่าอะไรชอบตัวเครื่องหนังตัวนี้มากเลยค่ะ เครื่องหนังตัวนี้เป็นตัวใส่พาสปอร์ตนะคะ ก็ เนาะเวลาที่เราพกพาสปอร์ตได้กระเป๋าหนังน่ารักน่ารักนะคะ ดูเก๋ไก๋นะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่นะคะ อย่างเราเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่เนี่ยท่านก็ได้เดินทางอยู่แล้วเนาะ ตัวพาสปอร์ตชุดนี้ก็เลยอ่าเหมาะเลยนะคะ ใส่พาสปอร์ตได้ สำหรับ Montblanc เนี่ยหนังเขาจะเป็น Made in Italy นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องหนังหรือว่าตัวเครื่องเขียนนะคะ เขามี warranty ให้หมดนะคะสำหรับ Service Guide อย่างตัวเล่มนี้นะคะ ก็จะเขียนระบุเลยว่าสำหรับตัวใบรับประกันของเครื่องหนังนะคะการันตีของเขาจะเป็น worldwide อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีผู้นำเข้าในเมืองไทยนะคะ ชื่อโมเดลชื่อรุ่นนะคะ อ่าก็สามารถที่จะเข้าช็อปได้นะคะ ถ้าเกิดเวลาติดมีปัญหาอะไรตรงนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Service Guide ของเครื่องเขียนนะคะ ก็จะมีชื่อโมเดลแจ้งนะคะ ตรงกันนะคะ มี Part Number เนาะ โอเค อ่า ก็ตรงแพ็กเกจกล่องของเขานะคะ ก็จะมีนะคะเขียนชื่อรุ่นไว้นะคะ อย่างตัวรุ่นนี้ที่บอกคือ PIX Ball Pen Black นะคะอ่าปากกาก็ Made in เยอรมันนะคะสำหรับตัวชุดเครื่องหนังก็จะเป็นตัวรุ่นโมเดลของ Mercer Stuck นะคะ เป็นอ่ารุ่น Plus อ่า Passport Holder นะคะ ก็เครื่องหนังจะเป็น Made in Italy สำหรับ Part Number รุ่นนี้ก็คือ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์แปดเก้า อ่า ก็จะมาพร้อมกล่องนะคะ โอเค แล้วก็ใครที่จะไปเป็นของขวัญนะคะ ก็ Montblanc เขาก็จะมีการ์ดน่ารักน่ารักอย่างนี้ด้วยนะคะ ก็เขียนเป็นข้อความให้กับคนพิเศษของเรา อ่า ก็สำหรับชุดนี้ มาเป็นเซตกล่องแบบนี้ คล้ายๆกล่องจิวเวลรี่เลยนะคะ อ่า ก็จะมีโลโก้สัญลักษณ์ของเขา น่ารักเลย แล้วก็ดูดีนะคะ เวลาที่จะให้ผู้ใหญ่เนาะ ให้ทั้งชุด อ่า โอเค ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เลยรีวิวให้ชมกันนะคะ สำหรับตัวเซต อ่า ปากกาคู่เครื่องหนังของ Montblanc นะคะ ก็สำหรับท่านใดนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตัวแบรนด์ Montblanc นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะตอบให้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ